TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีทำที่ล็อกฝาเปิดปิดของเครื่องบินกันนะครับ มาดูกันครับวิธีการง่ายมาก ครับเราใช้แค่เทปใยสับปะรดกับตัวมีดคัตเตอร์แค่นั้นเอง ปกตินะครับ เวลาที่เราซื้อเครื่องบินมาเนี่ย การปิดตรงนี้จะมีอยู่หลายแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบแม่เหล็กคือแปะไปแล้วก็แป๊กติดเลยนะครับ แต่มันจะมีปัญหาเวลาบินสักพักเนี่ยลมตีแล้วเปิดขึ้นมา อีกอันนึงที่เคยทำคลิปแนะนำก็คือใช้ตัวหนังกระติกอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปรัดสองจุดนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ วันนี้นะครับก็จะมาทำอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายนะครับ แต่ก่อนเริ่มต้นนะครับ ขออนุญาตแนะนำหน่อยบังเอิญเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ ไปอ่านใน Facebook เห็นเขาล่ำลือกันเหลือเกินนะครับว่ามีทองม้วนอยู่เจ้าหนึ่งอร่อยแล้วก็หอมน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ก็เลยเข้าไปดูดูอ้าวเป็นเพื่อนเรานี่หว่านะครับ ก็เลยลองติดต่อสั่งซื้อมานะครับ ก็เนี่ยสั่งซื้อมาเป็นทองม้วนสูตรน้ำตาลมะพร้าวจากที่ชุมพรนะครับ เขาก็ชื่อว่าทองม้วนมณีสุขนะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ ลองกินดูแล้วมันอร่อยมันใช้ได้ มาดูความกรอบกันนะครับ อันนี้ขออนุญาตโฆษณาแต่ว่าไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ลองฟังเสียงดูนะ อร่อยดี อืม อืม อร่อย <laughs> อ่าถ่ายคลิปต่อนะครับ สนใจนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ทองม้วนมณีสุขนะครับ ก็ถือว่าช่วยสนับสนุนเพื่อนเพื่อนของผมด้วยนะครับ ก็ฝากสนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับ เอาละเรามาดูกันนะครับ วิธีการนะครับเราจะใช้เทคนิคเทปสับปะรดทับเทปสับปะรด ปกตินะครับ ถ้าเราใช้แบบว่าไม่รู้ เราใช้เทปใยสับปะรดอย่างเงี้ยแปะไปข้างบน แล้วเราก็แปะข้างล่าง มันจะมีปัญหาเวลาที่เราลอกออกมันจะลอกยากถูกไหมพอลอกยากอย่างที่สองคือ มันจะไปดึงเนี่ยดึงตัวสีเนี่ยตัว โอ พี พี ที่ทำสีเนี่ยหลุดร่องมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคอีกนิดหนึ่งนะครับอ่าแกะตัวนี้ออกก่อน เราจะใช้เทปใยสับปะรดเนี่ยสองชิ้นนะครับ เราจะต้องทำการเล็งแนวก่อนนะครับ การเล็งแนวเนี่ยเราจะเอาแนวไหน สมมุติบอกว่าเราจะเอาแนวกลางตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องเล็งไว้อย่างนี้ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ เราจะติดไว้ด้านตัวนี้นะครับ เราก็จะติดไว้ที่ด้านล่างเลยอ่าความยาวเรากะเอานะครับ แล้วเราเปิดฝาตัวนี้ออกนะครับ เราพับตัวนี้ย้อนกลับเข้าไปที่ถ้ามันยาวมากเนี่ย เราตัดให้มันสั้นลง พับเรียบร้อยนะครับ เราจะได้แนวที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวที่สองนะครับ เราก็จะเอาเทปออกมานะครับ แล้วเราพับตรงนี้มาก่อนนี่พับ พับลงไปนะครับ เนี่ยพอพับเสร็จประมาณสักเซนครึ่งเซนก็แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้ใช้มือจับ หลังจากนั้นเนี่ยเราใช้ตัวนี้นะครับ วัดจากตัวเส้นล่างสุดของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ให้อยู่เส้นล่างสุด ติดลงไป ซ้อนทับไปบนเทปตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลี้ยวขึ้นมาเนี่ย พอเลี้ยวขึ้นมาตรงจุดนี้เนี่ย เราจะเอาความยาวประมาณ สักประมาณสองเซนนะครับ แล้วเราก็กรีด พอเรากรีดเสร็จเนี่ย ตอนนี้นะฮะ เราจะสะกิดได้ตรงที่เราพับเทปไว้เห็นไหมมันก็จะไม่ติด เวลาที่เราดึงออกเนี่ย มันก็คือเทปซ้อนเทปอย่างนี้ ดึงออกใช้งานได้ เวลาปิด กดลงนะครับ เราอาจจะทำสองตำแหน่งก็ได้คือข้างหน้าหรือข้างหลัง หรือจะตรงกลางกับข้างหน้าก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะครับ ทีนี้พอเสร็จตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถทำให้สวยขึ้น เราก็ใช้สีนะครับ โอ พี พี เทปนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำ เราก็ใช้สีดำเนี่ยแปะคาดลงไป อ่า เราก็เล็งแนวนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ย มองมาไกลๆเนี่ยไม่รู้แล้วนะครับ ว่ามีเทป ตัวใยสับปะรดอยู่นะครับ นี่แค่นี้ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ทำได้ทุกคนนะครับ ไปลองทำกันดูสนุกแล้วก็แน่นดีด้วยในอายุการใช้งานเนี่ยยาวเลยครับ ตรงนี้ทำสักประมาณสองตำแหน่งเนี่ยกำลังดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อย่าลืม ทองม้วนนะครับ มณีสุข อร่อยจริงๆ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ